ย้ายไปจากไหนโคอ่ะน้องต่อไอ้นี่โคย้ายมาจากไหน
โกยอร์กนะโกยอร์ก เรื่องนะ
ยิงกันอย่างนี้เลยนะ
อ้าว
ยิงกันอย่างนี้เลยนะ
อ้าวคุณ
ไม่
ไม่รู้จริงเหรอ
ไม่รู้เหรอเนี่ยนี่โกย้ายมาจากไหนเนี่ย
จริงเหรอไม่รู้จริงเหรอ
ฮะ เอาพี่บอกเลย
เอานิวคาสเซิลนี่คุณ
นิวคาสเซิลที่คุณ
ย้าย
ก็ผมไม่อยากจะพูด
โอ้โ
พี่ไม่
ถึง
ห
ได้แกล้งน้องพี่พูดไปหมายถึงว่าเอาจากทีมพี่ไปอีกแล้วตอนนั้นเนี่ยเป็นดาวซันโวแซงเชียร์เลอร์ไปแล้วก็
ก็ใช่ไง ก็พูดจะเข้าตัวพูดเข้าทางตัวเองตลอด
ซื้อเลย ซื้อแย่งไป
เป็นช่องทางได้เนี่ยเป็นช่องทางมาสู่ทีมตัวเองอีกแล้ว
อ้าว
พัฒนาฝีเท้านักเตะ
ธรรมดา อ้าวคุณผู้ชมพักอีกสักช่วงหนึ่งแล้วกันนะเลยเดี๋ยวช่วงสุดท้ายของสามแพร่งฟุตบอลก็เดี๋ยวมีเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับว่ามีข่าวคราวเกี่ยวกับทีม3ทีมเราแล้วอาจจะมีทีมอื่นด้วยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับนครสวรรค์
อ่า
FC มาฝากนิดหนึ่ง
ครับผม
สำหรับช่วงท้ายรายการพักสักครู่เดียวครับ
ครับ
ไม่ว่ารถของคุณจะยี่ห้ออะไร เก่าหรือใหม่ ถ้ามีปัญหาเรื่องยางรถยนต์ ช่วงล่าง เบรก คลัตช์ถ่ายน้ำมันเครื่อง เชิญแวะมาที่นครสวรรค์คาร์เซอร์วิส อยู่ติดกับโชว์รูมโตโยต้าเขาขาด ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนพลตำรวจ นครสวรรค์คาร์เซอร์วิส ให้บริการโดยช่างมืออาชีพมากประสบการณ์ มีห้องพักรับรองตกแต่งอย่างดี เหมือนกับคุณนั่งรออยู่ที่บ้านของคุณเอง ปัญหาเรื่องยางรถยนต์ช่วงล่างของคุณจะหมดไปถ้าคุณมาที่นครสวรรค์คาร์เซอร์วิส บริหารงานโดยคุณวลินดาติลนศักดิ์กุล
บริษัทเควินมอเตอร์จำกัดในเครือพอสหายกรุ๊ป ตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ซูซูกิพร้อมศูนย์บริการและอะไหล่แท้ พร้อมให้ทุกคนรู้จักกับรถจักรยานยนต์ซูซูกิ ซูซูกิเจลาโต้รถจักรยานยนต์พังกราฟิกและ cute design ออโต้หัวฉีดอัจฉริยะ Discharge ปั๊ม fuel injection ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบหัวฉีดที่แม่นยำเที่ยงตรงทุกอัตราเร่งซูซูกิสกายไดรฟ์ชีวิตถึงขีดสุด แรงเร้าใจ ล้ำทุกสัมผัส ประหยัดทุกอัตราเร่ง เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พิเศษสุดๆ แบบ Limited Edition ซูซูกิโชกัน 125 อานุภาพเหนือชั้นเขย่าวงการเครื่องยนต์ 125 ซีซี 4 จังหวะ ด้วยเทคโนโลยีหัวฉีด Electric Pito Injection Suzuki Smash แรงจริงประหยัดจัง สุดยอดสมรรถนะ ยอดเยี่ยมด้วยระบบเกียร์วน 4 ระดับ ยิ้มได้เต็มที่เพราะประหยัดน้ำมันแบบเต็มอัตรา ซูซูกิไฮยาเต้ปรากฏการณ์ใหม่ของ super sport automatic ผนวกเทคโนโลยีที่เหนือชั้นเข้าด้วยกันทำให้ทุก speed แรงเร้าใจกว่าเดิม ไร้ขีดจำกัดตอบรับคนพันแรง Suzuki Step แรงอีก step Step Automatic Super CVT 125 ระบบส่งท้ายกำลังแบบแปรผัน บวกพลังคลัตช์แบบแรงเหวี่ยงอัตโนมัติ บริษัทเควินมอเตอร์จำกัด ให้คุณทุกคนออกรถอย่างง่ายๆ ส่งแสนสบาย โปรโมชั่นล่าสุดตอนนี้ใช้เงินเพียง 750 บาทสำหรับรุ่น Suzuki Smash และ Suzuki Shogun บริษัทเควินมอเตอร์จำกัด ผ่านหน้าตลาดศรีนคร พบสี่แยกสันคูแล้วเลี้ยวซ้าย 200 เมตร อยู่ทางด้านขวามือ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม 056-331-956-7 และทุกสาขาในเครือพอสหายยนต์
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสามแพร่งฟุตบอลนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเราทิ้งน้ำหนักไปให้กับ
คู่ชิง
คู่ชิง
แชมเปี้ยนลีก
แชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็เลยเหมือนกับว่าวันนี้ทั้งวันเรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแต่จริงๆเนี่ยมันก็เป็นไปตามสิ่งที่เราคาดหวังอยู่แล้ว
ครับผม ครับ
ใช่
ว่าจริงๆอยากจะมีสัก2 ชั่วโมงพูดแต่เรื่องนี้นะ
อ่าใช่ครับ
เทปหน้าอีกสักรอบไหม
เดี๋ยวเทปหน้าเดี๋ยวเราจะพูดเรื่องนี้อีกสักรอบหนึ่ง
ผมจะได้กลับบ้านก่อน
นะเพราะว่าแหม เพราะว่ามันเวลาผ่านไปยิ่งพูดยิ่งมัน
มันยิ่งพูดยิ่งมันนะ
เออยิ่งมัน
ยิ่งพูด ยิ่งกลับไปดูเทปกลับไปดูอะไรแล้วมันยิ่งสนุกอ่ะ
ใช่
วิเคราะห์แบบ
เชื่อไหมวันนั้นน่ะเราไปดูด้วยกันใช่ไหมพอเรากลับมานี่นอนไม่หลับนะ
อืม
เราต้องเปิด Facebook ดูตลอดว่าเอ๊ะมันมีความเคลื่อนไหวของแฟนแมนยูไหม
แหมก็แต่เช้าเลยโอ้โหขยันกันเหลือเกินขยันโพสต์กันเหลือเกิน นี่ก็ขยันโพสต์เสื้อตัวนี้เลยจำได้เลย
เอ้า ก็แต่ว่าช่วงนั้นนี่แฟนแมนยูไม่มี
ไม่มี
เงียบเลยนะ
ไม่มีมาเสนอหน้า
ไม่กล้าเสนอหน้ามาแม้แต่
โอ
นิดเดียวก็ไม่มีสงสัยแบบยัง
้ ถ้าลองได้แชมป์สิ
โอ้โหมายังไวถ้าได้แชมป์นะ
โอ้โห
ก็มันก็อย่างที่บอกแฟนแมนยูส่วนใหญ่จะเกลียน
โอเค
ใช่นะ
โดยเฉพาะหัวหน้าแก๊งเนี่ยตอนได้แชมป์นี่รูปภาพขึ้นอย่างไว
แฟนแมนยูก็อย่างว่านะอย่างที่มีคนมาบอกนะที่บอกว่าสู้เป็นเกลียนที่ทรยศดีกว่าลันทดเพราะทีมรัก
แหมมันก็ต้องบอกแล้วไอ้สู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 ้อย่างเดียวเท่านั้นแหละอย่าไปต้อง
ผลนัดที่แล้วต้องต่อท้ายว่าเฉือน
เฉือน
ใช่ไหม
อย่ายื้อยื้อยื้อต่อเวลา
ยื้ออาจจะไปมีถึงต่อเวลาแต่แพ้ทายว่าไม่ต่ำกว่า2
อ่า ก็ต่ำกว่าสอง
นี่
ผมก็บอกแล้วว่าไม่ต่ำกว่าสอง
ส่วนผมทายว่าเท่าไหร่แค่นั้นเองแพ้เท่าไหร่แค่นั้นเอง
เท่าไหร่ ใช่
ก็คือสรุปมันก็ชัดเจนอยู่นะ
โอเคครับ
อย่างที่บอกก่อน จบรายการนัดที่แล้วว่า
ใช่
สัปดาห์ที่แล้วว่าอย่าไปคิดอะไรมากนั่นเนี้ยสื่อตีไปงั้นเนี่ยถ้าวัดกันเกมรูปเกมต่อรูปเกมสู้ไม่ได้นะ
อืม ใช่ สู้ไม่ได้
อ่ะเอาข่าวที่เหลือดีกว่า
แล้วต่อข่าวที่เหลือมีไหมแม้มีข่าวที่เหลือ
ไม่ ไม่จบสักทีเรื่องนี้
เก็บมาไหม
ก็มีข่าวหนึ่งก็หลังจากอาทิตย์แล้วเนี่ยมีข่าวกับลีแคทเทนโมของซันเดอร์แลนด์
ใช่
อาทิตย์นี้ครับอีกรายหนึ่งคือจอร์แดนเฮนเดอร์สัน
จอร์แดนเฮนเดอร์สัน
อ๋อ
ดาวรุ่งวัย 20 ปีที่โชว์ฟอร์มดีใช่
ของซันเดอร์แลนด์เหมือนกัน
จนถูกเรียกติดทีมชาติ ประเมินไว้นี่สตีฟบูธก็ตั้งค่าตัวไว้ประมาณ 20 ล้าน
โอ้โห
เพราะอ้าวคนอังกฤษเนี่ย
มันเท่ากับโมดิต
อ่าใช่
ต้องต่อเลยนะเมื่อกี้เนี้ย
ไปซื้อโมดิดีกว่าไหม
สัญชาติอังกฤษอย่างนี้แหละ
ใช่ ยาก ไปหรือเปล่า
อวยไงเขาอวยกัน
ง่ายมันมากไปหรือเปล่า
ไม่แต่อย่างมันมีจุดน่าสนใจอย่างหนึ่งคืออยู่ซันเดอร์แลนด์ใช่ไหมเป็นนักเตะแถบเดียวกับนิวคาสเซิลคือแถบอีสาน
ใช่ อืม อืม
ไม่รู้ชอบมาซื้อแถบอีสานถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเรามันก็คงแถบแบบ
บุรีรัมย์บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ FC
บุรีรัมย์
วีเอ
อะไรเงี้ย
แถวแบบน่าจะแบบทีมกินผักอ่ะน่าจะแบบแรงเยอะอะไรพวกเนี้ยเนาะ เปรียบเทียบทำไมชอบมาซื้อตามซันเดอร์แลนด์
ให้ไปกินกบปั่นอย่างปาร์คอะ
เขาบอกว่าปาร์คลืมกินกบปั่นใช่ไหมนัดนั้นน่ะ
ไม่กบปั่นวันนั้นนะน้องไม้ไม่ได้กินแน่เลยกบปั่นอะ
เฮ้ยโอ้โหวิ่ง
วิ่งไม่ค่อยเต็มเลย
วิ่งเนี่ยไม่เจอบอลแบบนั้นน่ะ
เขาบอกนัดเขาบอกไอ้ลูกที่เมสซี่ยิงเนี่ยส่วนหนึ่งความผิดปาร์คคือวิ่งตามมาอยู่แล้วจังหวะเมสซี่กระชากหลบจะไปยิงเนี่ยถอดไม่ยอมวิ่งต่อ
ใครแอบไปเอาคังคกให้เขากินหรือเปล่า
ฮะ
เอาไปแค่เอาคังคกให้กินหรือเปล่า
อ๋อมี
สูตรยาโดป
หนังมีพิษไงพ่นพิษ
อ๋อลืมเอาเส้นพิษออก
โดน
อ่าใส่ปั่นด้วยเขาใส่ปั่นสดๆไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวจะย้อนกลับไปเองนะอย่างเนี้ย
เอาพอละ
<laughs>
เรามีข่าวแมนยูไหมเพราะวันนี้รู้สึกไม่มีข่าวแมนยูให้
เออ
ก็ม
แฟนแมนยูชื่นีใจเลย
ข่าวหนึ่งก็แอชลียัง
อืม
ก็ดูแล้วเขาอยาก
ชื่อก็ไม่ยังชื่อไม่เป็นมงคลเหมือนกันนะตอนเนี้ย
ยัง
ยัง
ยังยัง
ก็ยังไง
ยัง
ยัง
ยังใช่ไหมตกลง
ดูแล้วเขาอยากจะมาแมนยูมากกว่าที่จะไปลิเวอร์พูลอ่ะเพราะเขาอยากจะมาอยากจะเล่นแชมเปี้ยนลีกเขาก็ออกมาพูดแล้วอยากเล่นแชมเปี้ยนลีก
นะครับ อ่า ครับ
ก็ไม่ได้ว่า
ไม่ได้ว่าไงเพราะว่าสโมสรผมนะถ้านักเตะไม่มีใจก็ไม่ง้อไง
ก็เอาไป ไม่ใช่ครับไม่ว่าอยู่แล้ว
หรอ
ครับเราต้องการนักเตะที่รักสโมสรจริงๆไง
ตอนเล่นผมจะขายเลย
จริงโอเค
ใช่อ่าใช่
ไอตัวนั้นอย่าพูดถึงมันเลยครับตอนเลสเขาออกมาบ่นเหมือนกันนะตอนเลสอ่ะ
นี่ เอ้ยมีคารผู้ช่วยออกมาบอกว่านักเตะในทีมเชลซีเนี่ยจ่ายบอลให้ตอนเลนไม่มากพอ
ออกมาบ่นว่าถูกป้อนให้น้อยจะน้อยจัด
หรือ หรือนักเตะเขาจะบ่นว่าโอ้โหไม่รู้จะส่งยังไงแล้วส่งไปก็เสีย
แต่เห็นหลายๆจังหวะนะเขาก็เพื่อนก็ให้หลายจังหวะนะแต่เขาก็
เสียทำเสียตลอด
ไปจะไปคนเดียวอ่ะเล่นคนเดียวก็ไปไม่ได้
ไม่เหมือนกับว่าอยู่ภายใต้ความกดดันไง
ผมว่าเนี่ยมีสิทธิ์แซงสถิตินิวเรนเจอร์คนนะ
ใช่
นายเรนเจอร์
50เท่าไหร่นะ
53นัด
สามประตู
3ประตู
ตอนเลนนี่13นัดได้แล้วใช่ไหม
ประตูหนึ่ง
ประตูเดียว
ประตูเดียวนะ
อ้าวอย่างนั้นปล่อยให้ยื้อต่อไป
มีลุ้นนะ <laughs> มีลุ้น
แต่ก็ยังไม่เกรียนเท่าเรนเจอร์นะ
เฮ้ยโว้ยงี้นายเรนเจอร์นี่ระดับตำนานเลยนะเนี่ย
ตำนานยังก็บอกอยู่
ตำนาน
นานๆยิงที
แต่ อายุเขายังน้อย
อืม
มีโอกาสที่จะสร้างสถิติให้มันยืดยาวไปกว่านี้
โอ้ยทำไม อ๋อ ไม่ได้เอาสถิติให้ยิงเยอะมากขึ้นใช่ไหมให้อยู่แค่นั้นแหละ
จำนวนลงอาจจะมากขึ้นจำนวนนัดที่ลงอาจจะมากขึ้น
มากขึ้นเรื่อย
ครับผม
ประตูก็เท่าเดิม
แต่ประตูที่ยิง
แล้วก็
<laughs> ต่อมีข่าวอะไร
มีตัวหนึ่งของแมนยูก็
ครับ
มีข่าวว่าจะกลับมาแล้ว หลังจากไปค้าแข่งอยู่ในอิตาลีก็คือมาเคด้านั่นเอง
อ๋อดาว
อ๋อ
ก็
ๆเฟเดริกมาเกดา
รุ่ง
ลงเล่นไป14เกมแต่ส่วนมากก็เป็นเพียงแค่ตัวสำรอง
แล้วเขายิงได้บ้างไหม
ก็มียิงได้บ้างมียิงได้บ้างแต่ก็คือส่วนมากเป็นสำรองมากกว่า
14เกม แต่ก็ตกชั้น
ใช่
ขอย้ายไปทีมแล้วตกชั้นเนี่ย
ใช่ทีมก็ตกชั้น
โอ้
แล้วย้ายกลับมานะ
โอ้คนนี้ก็ตกแชมป์
แหม ไม่น่ามีผลหรอกเขาลงแค่14 นัดเอง
คนนี้ตกจากแชมป์ ย้ายไปนู่นตกชั้นย้ายกลับมานี่ตกจากแชมป์
โอ้ตอน
จากแชมป์
เขาขึ้นมาใหม่ๆนี่อวยกันเหลือเกินนะ
โอ้ยกันนะโอ้
อุ้ยเตรียมขยายสัญญาเดินไปไหนในผับกลางคืนนี่ดัง
โอ้โห โอ้โห
ก็ทำให้เขาทำให้หลายๆทีมเงียบไปนะตอนนั้นนะ
ใช่
<laughs> ทำให้พูดไม่ออกกันไปหลายทีนะแล้วเขายิงได้
ใคร ไม่รู้
ไม่รู้เรื่อง
ไม่มีหลักฐานโอ้ต้องตอบ
โอ้
สงสัยจะละเมอกับนัดที่ผ่านมายังไม่หาย
เดี๋ยวกันละเมาหมัดหรือเปล่าเดี๋ยวเราเนี่ย
เมาหมัดหนีไปอยู่ในผ้าห่มงั้น
อืม
ข้ามไปลิเวอร์พูลมั้ง
อ่ะมีข่าวไหมข่าวรอบสัปดาห์ของนิวคาสเซิลก็หมดแล้วนะ
โอ้ย ก็ รู้สึกว่าควินี่นี่ยูเอจะไม่เอาแล้วจะส่งกลับ
จะส่งกลับ
อืม
ก็มาเล่นลิเวอร์พูลไปจะมาเล่นไม่ได้นะ
ผมว่าถ้าภายใต้เดียวกิฟนะว่าน่าจะโชว์ฟอร์มดีนะ
ปั้นได้นะ
อาจจะเหมือนเมเลเลส
แต่ก็เหมือนที่คุณแป๊ะพูดเมื่อกี้ไง
ครับ
ว่า ตั้งแต่ไม่มีใจลิเวอร์พูลไม่เอา
ยังบางไปหน่อยนะถ้าจะเล่นในพรีเมียร์
เมเลเลสก็บางนะผมว่า
โอ้ยโมเรเลสนี่ต้องเถื่อนนะ
หนานะ
โอ้แต่
ตัวเล็กแต่เถื่อนแต่เล่นเถื่อน
จังหวะเข้าบอลนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเต็มที่
แต่ควิลนี่แบบ
บอล
เหมือนคาลิกอะเหมือนคุณชายอะ
กระดูกยุงกระดูกยุง
แบบกระดูกยุง
เหมือนเขาบางหลายๆจังหวะนะอาควิลานี่คือเข้าบอลแล้วเขาแบบเหมือน ไม่กล้าแบบ
ผม
เป็นบอลเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นบอลสไตล์แบบไม่ได้คล่องอ่ะไม่ได้คล่องเลี้ยงติดเท้าแล้วก็ไม่ใช่แข็งแกร่งเป็นสไตล์วางบอลแม่น
วางบอลเจมี่เลดแนป
รางวัลแม่น จะไม่ได้เนี่ย
สไตล์อย่างนั้น
ใช่เพราะจริงๆตำแหน่งเขาก็คือเป็นต้องเข้าบอลให้หนักหน่วงกว่านั้นอย่างดูหลายๆคนเนี่ยอย่างมาเลเลสเนี่ยแน่นอน